สวัสดีค่ะเพื่อนๆขออภัยหลายๆ <laughs> ขออภัยค่ะ โอ้ย สู้ต่อไปนะคะก็เลยต้องไลน์นะคะ ไม่มีอะไรดีกว่านี้เลย นอกจากไลฟ์กับไลฟ์สดนะคะ ก็ตั้งกล้องก็ไม่ค่อยตรงด้วย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หวังว่า เขาบอกว่าให้เราอัดอันนี้ได้เลย ได้สัก5 นาทีก่อน โอ้ย เบื่อจังเลย เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ธุระทั้งวันนะคะ เยี่ยมเพื่อนก็ได้แค่ 3-4 คนนะ ตั้งแต่เช้าครุขระก็คือไม่ค่อยสะดวกมันก็เลยยาวเลยไม่สะดวก ยังไงก็ต้องไลฟ์นะคะ ไม่อยากให้คะแนนอยู่เฉยๆนะคะ ไม่อยากให้คะแนนมันนิ่งค่ะ ท่านใดที่ยังไม่นอนนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ใช่ไหม วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ แต่ก็พรุ่งนี้ก็คือวันหยุดราชการนะคะ ก็ นอนดึกก็ได้นะคะวันนี้ต้องบังคับให้นอนดึกนะคะ โอ้ยเพื่อนๆเขาไลฟ์สดกัน ขอบคุณค่ะน้องบิบี้โอ้ยน้องบิบี้ขอบคุณค่ะไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมน้องบิบี้เลยขอบคุณค่ะมาคนแรกวันนี้พี่เพนไม่ได้เยี่ยมใครเลยเพราะว่ายุ่งตั้งแต่เช้าจนค่ำจนมืด เดี๋ยวลุงพาไปนู่นอาจจะมีงานนะน้องงานไปหาเพื่อนๆเขาแหละพอไปไปไปก็ค่ำเพิ่งกลับเมื่อกี้ พอกลับไป พาธุระคุณลุงกลับมาตอนเกือบ5 โมงเย็น6 โมงเย็นน่ะ นั่นแหละพอกลับมาถึง